จะเอามาปิดใช่ไหม ที่สูงๆใช่ไหมมันจะไม่วาร์ป แล้วเขาก็ แล้วเขาอ่ะ จะหนูเคยดูใน TikTok แล้ว Enderman อ่ะมันจะตายไงกับน้ำ หนูรู้ เขาจะเทน้ำลงไปใช่ไหม แล้วเขาก็ก็ ตุกตุกตุกตุ้มแล้วมันก็จะตายอ่ะ น้ำอ่ะแค่นิดเดียวเองแก้แค้นอ่ะ
ก็
เลือดมันก็เยอะนิดหน่อยนะมีสองหลอดเลย มีเลือดสองหลอดเลยเรามีเลือดแค่หนึ่งหลอดเอง
เราสู้มันได้ไหม
แล้ว สู้ไม่ได้แน่นอน
ทำไมอ่ะ
เลือดมันเยอะ
โอ้เลือดมันเยอะ
มันมีสองหลอดไง มันก็เลยฆ่ายาก Ender Ender Dragon มันฆ่ายาก
แล้วเราจะหามันเจอได้ยังไง
Ender Dragon เลือด Ender Dragon มันเลือดมันเยอะกว่าเยอะ มันจะเยอะถ้าห้า มันจะห้า มันจะห้าอันนะ มันจะห้าอัน แล้วแล้วมันฆ่ายากด้วยวิธี ให้มันมาตรงตรง ตู้ก่อน แล้วก็ใช้ดาบมาฆ่า ฆ่าฆ่าไปนานๆ พอฆ่าเสร็จปุ๊บมันก็จะแตกแล้วมีขายให้เรา แล้วก็เอาท็อตที่เองให้มัน หายอ่ะให้มันให้เราก็จะเก็บได้ ท็อต ท็อตมันจะมันจะเป็นแค่ไม้อย่างเดียว มันก็คือเทียนนี่เอง ด้วย
เล่นไหม
วิธีแก้แค้น ไอ้ตัวสลาม ต้องฆ่าไปเยอะๆฆ่าสลามอ่ะมันยากจริง ถ้าฆ่าสลามเป็นอันใหญ่มันจะแยกครึ่งไปหนึ่งสองอัน ฆ่าไปสองอันก็แยกขึ้นไปเยอะ ถ้าตีสลามน้อยมันก็จะตายมันก็จะไม่เหลือ